เฮ้ย มันดูไฟ
อุ้ยว้ายอันนี้อะไรอ่ะ ดูร่างกายเขาสิ ดูมาเดินคนเดียวแล้วมาเดินเปล่าเปลี่ยวน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวน่า อะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนเป็นกล้องวงจรปิดเฮ้ยแต่ทำไมมันตัวสูงขนาดนั้นล่ะ
ฉันว่ามันคือเปรต
เปรตหน้าขาว
เนี่ยเธอมันเหมือนเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
น่ากลัวมาก
เฮ้ย
น่ากลัวมาก
มาดูที่กล้องนี้แล้วสลับกับผู้หญิงนอนมันเข้าไปในห้องผู้หญิงหรือเปล่า
ใช่เนี่ยฉันว่ามันกำลัง อย่าเดินอย่าเดินอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เฮ้ย แล้ว
ไม่ตื่นหนูตื่น
ทำไมผู้หญิงคนนี้นอนแล้วแบบนิ่งเฉยจังเลย
อ้าว
โอ้ my god มันเข้าไปในห้องผู้หญิง
เธอ มัน เข้าไปใน มันเข้าไปอยู่ได้ยังไงอ่ะโอ้ยแล้วตัวยาวมากเลยอ่ะเธอดูสิ
ดูสิ
ไอ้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 
มันจะกินเธอหรือเปล่า
หนีหนีไป
เฮ้ยฉันกลัวมากเลยอะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะ อุ้ยตัวนี้ฉันเหมือนฉันจะเคย
เฮ้ย เฮ้ยหน้ามันขาวแล้วก็อันนี้ดำแล้วก็แบบแขนยาวมากอะ
อุ้ย เดี๋ยวมันเอาลิ้นจบ
เอ้ย ถ้าตี 2ตี 3เนี่ยตื่นมาฉี่แล้วเจอแบบนั้นอะอุ้ยไม่ไหวอะ
อย่างเงี้ย เหมือนตัวมิสเพริกินอะ
อะไรอะ
เธอ
เฮ้ยอันนี้มันโรงพยาบาลร้างนี่
มันเหมือน การทดลองอะไรบางอย่างหรือเปล่า มันมีเตียงโรงพยาบาล
หรือว่า เขาจะต้องแบบว่าอดข้าวอดน้ำ
เออใช่
เพื่อที่จะได้รู้ว่าร่างกายของเฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่ใช่
เหมือนเขาคลั่งอ่ะมาดูสิ
แล้วแบบเสื้อผ้าหายไปหมดเลยหรือว่าอยู่ในคุกอะ
กลัวมาก ฉันว่าอาจจะอยู่ในคุกเพราะมีโถห้องน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่โถห้องน้ำอยู่ตรงนั้น เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเขางัดเหล็กอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
จะกี้ฉันว่าเป็นพวกจิตวิปริตหรือเปล่า
นี่แหละ เธอ ดูร่างกายเขาสิ
สุดโทรมมากอะผอมอะ
เหมือน ไม่ใส่เสื้อผ้าไม่มีเส้นผม แล้วก็แบบเหมือนกินเนื้อตัวเองด้วยอ่ะ
แต่ เดี๋ยว มันมีคนแบบนี้ในชีวิตเฮ้ย
โอ้ยเขาโดนมัดด้วยเธอ
ไอโดนมัดนี่น่าจะก่อนหน้านี้นะแจ็คกี้หรือว่าเป็นแบบพวก แบบเหมือน
โอ๊ยลอย
โอเค
ว้าย
อะไรอ่ะจู่ๆผ้าห่มมันก็ไป
โดนกระชาก
เดี๋ยวกันนะโดนกระเดี๋ยวกัน one hour night
1 ชั่วโมงก่อน
ดูกันนะ ดู อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ คุณกำลังนอนกันอยู่ดีๆมันมีเงา
แล้วแบบเห็นเงาตรงนั้นไหมอะ ใช่สูงมาก แล้วพอเปิดไฟ
เปิดไฟก็หาย
ก็หายไม่มีอะไรปิดก็มี
ไฟก็ยังอยู่ โอ้ my god
นั่นแล้วดึงผ้าห่มด้วยอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่ปลายเตียงอะเฮ้ย
เธอไม่ให้ดูเราไม่ได้หรอฉันกลัว
ลองคิดดู ไม่ได้เธออยากคิดเธออยากคิด
เธอดูสิ
ดูดิ โอลาเฮ
โอ้ขนลุกขนลุกขนลุกจะ
โอลาเฮ
มันมองมาจากนี้ด้วย
มันรู้ด้วย
ฉันว่าเข้ามาหาผู้หญิงคนนี้แน่ๆเลย นั่นๆๆฉันว่าละ
ดูดิ เฮ้ย
ทานอยู่ออฟฟิศคนเดียว
กลางคืน
ทาน
ท่าน เฮ้ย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 
เธอโดนลากขาด้วยอ่ะนี่อ้าย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหลังเหมือนมีคนแอบดูนั่น
ไหน
มันจะต้องเป็นผู้ชายโรคจิต
เธอผู้ชายบ้าเลยจะเป็นเงาดำขนาดนั้นล่ะ
ก็คือวิญญาณไงวิญญาณแบบผู้ชายโรคจิตไง
ผี ฉันจะมาแอบดูฉันกับเธอเหรอ
ข้างหลัง นั่น แล้วยิ่งผีญี่ปุ่นนะคือแบบน่ากลัวกว่าผีไทยอ่ะ
มันเนี่ย
นั่นแหละ
ที่เราเห็นตอนแรกในห้องน้ำไง
ใช่ตอนแวบเดียวในห้องน้ำใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะทำไมต้องเซ็นเซอร์หน้าใช่เขาบอกว่าผีญี่ปุ่นอ่ะน่ากลัวกว่าผีไทยนะ
อันนี้ก็ที่ญี่ปุ่น ใช่ฉันก็เชื่ออย่างนั้นแหละผีญี่ปุ่นอ่ะ มัน
เธอฉันต้องเรียกว่าฝีสิ
อย่างเงี้ยเธอน่ากลัวมากฝีเหรอ
ฝี ใช่
ทำไมต้องฝีอ่ะ
เอ้า ก็ถ้าเราพูดแบบนั้นเยอะๆมันไม่ดีไง
อ๋อเขาจะมาหาเราใช่ไหมอ่ะซุกี้น้ำก็ได้เรียกซุกี้น้ำ
เออ อะไรอ่ะแต่มันต้องเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันคาดไม่ถึงอะแจ็คกี้ดูดิ เพดานเพดานเพดานมันมีตุ๊กตาหน้าขาว
โอ้ยโอ้ยฉันไม่อยากดูฉันไม่อยากดูฉันไม่อยากดูเธอปิดเลยปิดเลย
อุ้ย
ปิดเลย
โอเคโอเคฉันปิดก็ได้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย replay อีกรอบนึงเมื่อกี้เห็นไหมอ่ะเห็นชัดหรือเปล่ามือมันออกมาเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เธอไม่เอามา
เฮ้ยอันนี้ห้องเดียวกันใช่ไหมมันเป็นแอนนา room อันนี้
ไม่ฉันว่าคนละห้อง
dog room
อะไรอ่ะ
ว้า
อะไรอ่ะหมาเหรอ
หมากลายเป็นอะไรอ่ะ
หมา เดี๋ยวหมาจริงเหรอ
ก็เมื่อกี้มันบอกว่า dog room ไง แอนนา room
อนารูม
อันนี้ห้องของแอนนาแล้วมันก็มา เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเป็นหมา เฮ้ยดูสิ
เฮ้ยอะไรอ่ะมันไม่เหมือนหมาเลยอ่ะ
ใช่
มันเหมือน
เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้หัวน่ะใช่หมาแต่ตัวเอ้ย ทำไมมันยืนเหมือนคนเลยอ่ะ
ยืน อ๋อ
เธอ
ฉันว่านะอาจจะเป็นคนแกล้งใส่หัวหมาก็ได้
อันนี้น่าจะเป็นห้องเก่าๆหรือว่าห้องเก็บของเฮ้ย
เดี๋ยวเอ๊ะ ห้องลับ
อันนี้เอเลี่ยนเฮ้ยเขาใส่แพมเพิร์สด้วยอะ มีรอยสักด้วย
เฮ้ย
ห้องเจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์
แต่ อันนี้เมื่อกี้ มันเป็นห้องเก็บของหรือว่าห้องแบบ
basement ฉันว่ามันต้องมาตามหา
ผลิต
หายไปแล้ว ฉันว่ามันต้องมาตามหาเจนนิเฟอร์
เดี๋ยวก่อนมันหายไปแบบฟึบเดียวเลยนะ
หนึ่งนี่เดี๋ยวกันนะ และแล้ว ห้องนี้ก็เป็นห้องที่มี
ห้องของพวกเรา
เฮ้ยกล้องสั่นกล้องสั่นกล้องสั่น
เฮ้ย
ดรีมแลนด์ดรีมแลนด์เหมือนสวนอ้าว
เฮ้ยเธอฉันรู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นสวนสนุกที่มันร้างอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันอยู่ในอเมริกาเปล่าอ่ะ
ใช่
ใช่แล้วแบบเขาปิดร้างมานานมากเพราะว่า
เหมือนเขา ถ้าดูอันนั้นเมื่อกี้มันมีอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
replay สิดูนะคะทุกคน
น่ากลัวน่ากลัว
อันนี้
อันนี้ก็มาโรงเรียนร้างเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ฉันว่าเป็น
มันอันนี้ท่อ เอ๊ะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะแจ็คกี้
มันทำไมมันมีแต่แบบ
เฮ้ยอันนี้เป็นเหมือนกับศาลเจ้าอ่ะ
มันคือ
ศาลเจ้าสำหรับไอ้ตุ๊กตา
เฮ้ยเธอมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เทพเหรอ
เฮ้ยเธอจะเข้าไปทำไมล่ะมึงจะเข้าไปทำไม
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
แมงมุม โจ๊กเกอร์
อะไรอ่ะมันเฮ้ยมันเป็นอุโมงค์อ่ะ
มันเป็นอุโมงค์
แล้วเข้าไปข้างในอุ้ยฉันไม่กล้าอ่ะ
อย่าบอกนะ ว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่มัน น่ากลัวอยู่ในนั้น นั่นก็คือ
ผี
หมีแพนด้า เฮ้ย อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรวิ่งผ่าน
ฉันดูไม่ทันอ่ะ
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง บ้าบอคอหมูย่าง
อะไรอ่ะอันนี้ห้องมันมืดมากเลยนะแจ็คกี้
เฮ้ย
เหมือนอุโมงค์
ฉัน
ไอหมาบ้า
หมา
เฮ้ยทุกคนสังเกตที่ประตูนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันปิดได้ไงอะ
เอ้า
แต่มันไม่มีอะไรเลยนะแล้วใครดึงประตูกลับอะ
อะไรอะ
อะไรอะ
หายไปไหนอะ
อะไรอะ
ไม่เข้าใจ
เฮ้ยประตูมันเปิด
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย เฮ้ยแจ็คกี้เห็นหรือเปล่า เห็นไหม
เห็น
มันเป็นหุ่นนะ
ห้องหุ่น
มันมีตัวหนึ่งอะที่มันดิ้นได้อะ อะไรอะ
อะไรเดี๋ยว
โอ้ยมันทำไมมันมีจุดอยู่ตรงนั้นด้วยอะแจ็คกี้
เขาเซ็นเซอร์ เขานอนไงเธอมันก็ต้องมีการ
อุ้ยท่านอนนี่แบบแจ็คกี้มากอะแต่ทำไมเขาต้องบอกว่าห้ามดูคนเดียวเฮ้ยอะไรเลื่อนขึ้นอะ
กลางมากบ้างอะไรบ้าง เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ โอ้ โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเขาลอยได้
อันนี้เป็นโทรศัพท์เฮ้ยเหมือนกล้องวงจรปิดอะที่แบบ
อันนี้เป็นเหมือนภาพ เด็กทารกใช่ไหม
ใช่ ซึ่ง โอ้ my god เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะทำไมเขานั่งเอ็นหัวไปเอ็นหัวมา
อะไรอะ ใช่ แจ็คกี้ทำไมเขาต้องเอียงไปเอียง
ว้ายเธอดูสิ
เขาทำอะไรใต้ผ้าห่มอะ
นี่อ้าย
ดูแขนดูขาทำไมมันยาวขึ้นอะมันเหมือนกับเอเลี่ยนอะมันยื่นออกมาเลยอะ
มันยืดออกอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอมันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะที่แบบว่ามันเหมือนตัวปีศาจที่แบบเอาไปกินเด็กอะ
ดูนั่นดิ นั่นน่ะสิ
ดูสิ
เฮ้ยแต่แจ็คกี้มือเขายาวมากเลยนะตอนแรกอะคือมันดูดิ
เนี่ ย บ้านเธอมีแบบเนี้ย
ฉันไม่อยู่อ่ะ
โอ้ ย
แล้วเขากำลังจะเดินไปไหนอะ
อย่าบอกนะ
อันนี้ใน ว้าวมันเปิดประตูเข้าไปในห้องแม่
โอ้ยฉันนี่ร้องกรี๊ดเลย